ของเต้งอันนี้ของเต้ง
อันนี้ของไอ
อันนี้ของเต้งอันนี้
อันนี้ของไอ ยิงปืนแข่งกันนะ
ใครชนะ
ถ้าใครชนะได้รถคันนี้ เดี๋ยวนี้กล้องสองกล้องซะแล้วสิ
นี่แน่ หรอ ไม่โดนหรอก
ก็มาดิครับ ในที่สุดรถก็เป็นของพี่แล้ว ว้าว ชอบคลิปวิดีโอนี้ไหมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย